สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พาน้องป๋อมแปมนะคะ มาหาคุณหมอนะคะ หาคุณหมอนะคะ มาฉีดยาบำรุงร่างกายนะคะ
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
โอ้โหนี่นะคะ คุณหมอฉีดตูดนะคะ โอ้โหไม่ร้องเลยนะคะ เก่งมากๆเลย นี่นะคะรอยที่คุณหมอฉีดนะคะ รอยที่คุณหมอฉีด อยู่ตรงตูดนะคะ ป๋อมแปมเก่งมากๆเลยนะคะ ไม่ร้องเลยนะคะ ไม่กลัวเลยนะคะ ไม่กลัวเข็มเลยนะคะ
คุณหมอดูงวงผม
ตรงงวงนะคะ จะมี ขี้กระตอด หนูก็ไม่รู้ว่า อาจ เขาเรียกว่าอะไร อาจจะเป็นไฝหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่ภาษาอีสานเขาจะเอ่นว่าขี้กระตอด
กินมะม่วงนะกินมะม่วงไปมีให้กินมากแล้วอันตราย ไม่ได้เศษยิ่งอันตรายใหญ่
กินกล้วยนะคะ
ไปไม่ต้อง ไปกี่วันแล้ว
เป็นเดือนแล้วครับ
ประมาณ2 เดือน
2 เดือนได้
ตอนนี้อายุเท่าไหร่
8 ปีครับ
ฮะ ตั้งแต่1 ถึง 7 ปีเป็นไหมเจอไหม
ไม่เป็นครับ
ติ่งนิดเดียวก็ไม่เจอ
ไม่มีครับ ฉีดได้ไหมหมอกลัวแม่ลูกฉีดได้ไหม
เดี๋ยวเลยว่า เข้ามาเดี๋ยวมึงโดนเตะนี่
เราลงดีกว่าเรา
ให้กินกล้วยกินยาด้วยนะคะ
นี่อยู่กับเราทุกวันเลยใช่ไหม กำลังคิดยาโดนเตะจนได้
โดนฉีดตูดไปนะคะ ไม่ร้องเลยนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ สาวน้อยนะคะ นอนลงแล้ว จะนอนให้คุณหมอตรวจร่างกายนะคะ นอนรอคุณหมอนะคะ ตอนนี้ โอ้เรียบร้อยมากเลยนะคะ สมกับเป็นท่านหญิงป๋อมแปมมากๆเลยนะคะ คุณหญิงคุณนายป๋อมแปม
ได้ไปแล้ว
นี่นะคะ ตรงรอยตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นรอยฉีดนะคะ โอ้โห เก่งมากๆเลยนะคะ ไม่ร้องเลย ดูนะคะ น้องเห็นกล้วยนะคะ น้องเห็นกล้วยนะคะ น้องก็อยากจะกินกล้วย แต่น้องไม่รู้นะคะว่าเขาเอายาใส่กล้วยให้กินนะคะ
เป็นปีนี้แหละหมอ เขาเรียกอะไรครับหมอ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อฉัตรชนกครับ
เนื้องอก
อ๋อ คุณหมอบอกว่าเป็นเนื้องอกในงวงนะคะ
ไม่ร้ายแรง รู้ทีหลังอย่าถาม เนื้องอกชนิดไม่ร้ายแรง มีโอกาสเปลี่ยนเป็นมะเร็งเนี่ยยากมาก เองก็เอามาให้หมอดูทุกเดือนนะเดือนละครั้งถามไอ้บอลหรือว่าไอ้แหลมเนี่ยหมอมาวันที่เท่าไหร่นะ ประมาณ3 เดือนน่าจะหลุด
คุณหมอบอกว่าต้องพามาหาคุณหมอทุกเดือนนะคะ ให้ดูงวงทุกเดือนนะคะ เพราะว่าน้องเป็นเนื้องอกในงวงนะคะ
เมียพ่อเรามาเรียนตั้ง
มันจะเป็นตุ่มๆ เป็นไฝขึ้นมา เพิ่งจะเป็นได้ประมาณเดือน ยังไม่ถึง2 เดือนนะคะ
ให้จับหูไว้ ไม่ร้อนไม่นอนไม่นอน
คุณหมอก็จะทำการฉีดยาแล้วนะคะ
ไอ้น้อง
โอ้โห เก่งมากๆเลย
จับหางมดที่
พี่น้องมาแก่ยุงบัวบานแล้ว โอเค
อันนี้ทำการ ฉีดยาใส่หางนะคะ
ชื่นใจตัวนึงคุณหมอไอ้ตัวที่แม่มันทำน่ะกี่เม็ดนะที่หมอบอก
อ๋อ
บำรุงกับสีขาวน่ะ ตัวแม่มันทำ ดีใจเหรอ
ก็จะต้อง
วันละ2 เม็ดนะ
รอติดตามนะคะว่า
5 วัน 5วันติดต่อนะ
เนื้องอกในงวงของน้องป๋อมแปมนะคะ จะ ลดลงขนาดไหนนะคะ เพราะว่าคุณหมอบอกว่าแจ้งว่านะคะ ต้องพาน้องมาหาคุณหมอทุกเดือนนะคะ ก็ต้องรอ ดูอาการน้องไปเรื่อยๆนะคะ แต่ไม่เป็นอันตรายนะคะทุกคนค่ะ เป็นเนื้องอกชนิดไม่ร้ายแรงนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะเป็นนะคะ
ขนาดบอกว่าหวานติด
เวลาทวงตังค์ไม่เห็นลืมเลย แม่นเชียว
วันนี้ ฉีดอีกแล้วนะคะ ตอนนี้น้องป๋อมแปมของเรา รอบนี้โดนตูดข้างซ้ายนะคะ เข็มที่3นะคะ เข็มที่3โดนตูดข้างซ้ายนะคะ ไม่ร้องเลยนะคะ เก่งสุดๆเลยนะคะ สาวน้อยร้อยลีลาของเรา
โรตารี่โรตารี่ 3 832
เอาบ้านโล่งๆเนี่ย
ไม่เสร็จ
เข็มที่4นะคะ เข็มที่4นะคะ
วันละครั้ง เจอไม่มีนั่นกินได้ เดือนหน้ามาซ้ำนะ
ครับผม
เดือนหน้าคุณหมอบอกว่าให้มาฉีดซ้ำอีกนะคะ
เก่งจังเลยครับวันนี้ครับ
ขอสัมภาษณ์พ่อควานหน่อยนะคะ น้องเป็นไงบ้างคะ
คืออันนี้เรามาฉีดยาบำรุงนะครับบำรุงร่างกายแล้วก็ วัคซีนนะครับฉีดวัคซีนแต่ว่าน้องมีอาการตรงงวงนะครับ ตรงงวงเขาจะเป็นเหมือนเนื้องอก คุณหมอ บอกว่านะครับ แจ้งกับพ่อควานว่า คือเนี่ยใช้
วันนี้ลด
อินเจอร์
อ๋อพรุ่งนี้ออก
ใช้ ตัวนี้นะครับ ใส่ตรงที่งวงน้องนะครับ
ทำไม
แล้วก็สังเกตดูนะครับ
รวยยัง
ว่ามีอาการเป็นยังไงนะครับ
500 ล้านบาท
เพราะว่า
โอ้ยที่มันออกมาเป็นอะไรเป็นขบวนการ
นี่ลงมานี่มานี่มานี่เร็ว
อะไรชื่อเจอะ
มานี่
ตอนนี้ถูกกองปราบจับแล้ว รู้จักไหม
ก็ ให้ใช้ยานี้ป้ายครับผม ขอป้าย
ใช้ยาในสลิงที่หมอให้นะคะ
ใช่ครับ
ป้ายน้องทุกวันนะคะ ป้ายยาน้องทุกวันในงวงนะคะ ตรงที่เป็นก้อนเนื้อนะคะ เพราะว่าอาการก้อนเนื้อนี้ขึ้นมานานหรือยังคะพ่อควาน
2 เดือนได้ครับ
เกือบประมาณ2 เดือนนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนไม่เคยเป็นนะคะ เพิ่งจะมาเป็นนะคะ
ใช่ครับ
คุณหมอแจ้งว่าไม่ร้ายแรงเนาะ
ไม่ร้ายแรงครับ แต่ต้อง
มาหา
ต้องดูว่าหลังจากใส่ยาแล้วมันจะมีปฏิกิริยาเป็นยังไงครับ
ทุกเดือน
ถ้ามันหายก็แสดงว่าดีครับ แต่ถ้า ไม่หายก็หมอบอกนะครับ อาจจะเป็นมะเร็งก้อนเขาเรียก ก้อนมันจะเป็นก้อน
มันจะเป็นเนื้องอกนะคะ หมอบอกว่าต้องรอติดตามอาการทุกเดือนนะคะ ถ้าเกิดว่ามันยุบมันลดลงก็ โอเคนะคะ แต่ถ้าเกิดมันไม่ยุบหรือว่าไม่ลดลง มันก็อาจจะเสี่ยงเป็นมะเร็งได้ แต่ว่าวันนี้
ที่เรานวดอยู่นี่ก็คือป้องกันไม่ให้ ตรงที่เราฉีดยาครับมีอาการบวมนะครับ
โอ้โหตรงนี้หมอบอกให้นวดประมาณ5
ใช้
นาทีนะคะ
ใช่ครับ นวดประมาณนี้
สาวน้อยของเราโดนไปกี่เข็มคะวันนี้
โอ้4 เข็มมั้ง
4 เข็มนะคะโอ้โหเก่งสุดๆเลยนะคะ
ขยี้แรงๆมึงไม่ต้องไปกลัวมันเจ็บนี่แบบนี้เลยยามจะได้ไปเร็วๆ
ครับ ครับผม
นี่นะคะคุณหมอมาสาธิตให้พ่อควานดูนะคะ
ครับ
มาสาธิตให้พ่อควานดูนะคะว่าจะต้องนวดยังไงนะคะ ยามันจะได้กระจายตัวนะคะ
เฮ้ย
ฝากแม่แม่ FC นะคะเป็นกำลังใจให้สาวน้อยของเรานะคะ เนื้องอกหายไวๆด้วยนะคะและก็ภาวนานะคะอย่าให้น้องเป็นอะไรที่รุนแรงนะคะขอให้น้องหายไวๆนะคะยังไงก็ขอฝากเป็นกำลังใจ แรงเชียร์แรงใจอีกหนึ่งกำลังใจด้วยนะคะ โอ้โหวันนี้สาวน้อยของเราชิลมากนะคะโดนไป4 เข็มนะคะแต่ก็ยังกินหญ้าไม่ร้องไม่โวยวายนะคะโอ้โหไม่งอแงเลยนะคะ น่ารักสุดๆเลยค่ะสมกับเป็นสาวน้อยร้อยลีลาแห่งวงการหมอลำซิ่งมากเลยนะคะ